สวัสดีครับ SC.CHANNEL นะครับมาแล้วครับผม ก็วันนี้นะครับชวนพี่ๆมารับชมตัวรถเกี่ยวข้าวนะครับผมเนี่ย ก็รถเกี่ยวข้าวตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ว่าลูกค้าให้ความสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับผมในเรื่องของรถเกี่ยวข้าวนะครับเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นรถ เกี่ยวนวดข้าวนะครับ DC 35 นะครับเนี่ย นี่นะครับ ภาพรวมนะครับผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่สวยนะครับ ก็เป็นตัวที่ไม่ใหญ่มากก็ถือว่าเป็นตัวที่ลูกค้านิยมใช้งานกันอยู่นะครับเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมก็รองรับน้ำมัน บี สองศูนย์ ด้วยนะครับผมเนี่ยตอนนี้แทรกเตอร์ก็ทำมารองรับ บี สองศูนย์ แล้วนะครับรถเกี่ยวก็ทำมาเหมือนกันนะครับ นี่รูปโฉมนะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับผม ซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะสบายมากนะครับผมในเรื่องของการใช้นะครับไม่สูงนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ นี่นะครับเป็นเรื่องระบบเกียร์ตัวนี้นะครับถ้าเป็นสเปคเอ่อคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบถุงบรรจุเมล็ดข้าวนะครับน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับผม นี่ครับผมขนาดของตัวรถนะครับความยาวรวมอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับความกว้างรวมอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ในกรณีความสูงนะครับอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม นี่ตำแหน่งในเรื่องของการปล่อยข้าวนะครับเนี่ยก็จะมีสามารถที่จะดึงออกเข้าออกได้นะครับ นี่ครับผม ดูภาพรวมนะครับ เครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นแบบคูโบต้านะครับ ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า นะครับขีด T ขีด อี สอง นะครับขีด ซี หนึ่ง นะครับผม แบบ Direct Injection นะครับ เทอร์โบชาร์จ สามสูบสี่จังหวะนะครับสูบตั้งระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับเนี่ย ปริมาณกระบอกสูบนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ซีซีนะครับผม ความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็อยู่ที่หกสิบลิตรนะครับเนี่ย ก็น้ำมันเชื้อเพลิงจะเป็นดีเซลนะครับ นี่ครับ นี่ช่วงหลังนะครับ ส่วนขับเคลื่อนนะครับความสูงใต้ท้องรถนะครับอยู่ที่สามร้อยมิลลิเมตรนะครับ
เรื่องของเสียง
ช่วงนี้พายุเข้านะครับผมก็จะมีฝนตกหนักหน่อยนะครับผมช่วงนี้ สรุปนะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ รถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ ของ คูโบต้า DC 35 นะครับผม รองรับ บี สองศูนย์ นะครับซึ่งซึ่งเป็นตัวรถรุ่นใหม่นะครับ ล่าสุด ก็ ล็อตนี้ก็เพิ่งมาหลังโควิดนะครับ นี่ครับผม ส่วนลูกค้านะครับก็สามารถเลือกการดาวน์ได้ ถ้าเป็นลูกค้าติดเกรดเกรด เอ เอ Plus หรือว่าเป็นลูกค้าเก่าก็สามารถเริ่มอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ลูกค้าใหม่ก็จะมีตารางในเรื่องของการดาวน์อีกต่างหากนะครับผมก็เงื่อนไขก็แตกต่างกันไป แล้วแต่ว่า สิทธิ์ลูกค้าแต่ละท่านได้รับนะครับผม มีเงื่อนไขมากมายที่รองรับกับลูกค้านะครับผมก็โอเคครับผม SC Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทางพี่ๆไว้ด้วยนะครับพี่ๆมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ลงมาที่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวไว้รับชมคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม